รู้ได้ไหน
อ่าสวัสดีแม่ยงนะคะสวัสดี FC ทุก
แล้วเอามาโชว์
ถึกบ่ถึกก็มักหัวจังซี่
ท่าน
อ่า
อืม
อ่า
อารมณ์ดีตลอด
อารมณ์ดีตลอด
มีความสุขเถอะเด้อแม่ยง
เออ
แห่งถือเลขสี่หกนี่โอ
ถือสี่ห้กอีก
ย
FC มาหาอีก FC มาจากร้อยเอ็ดมาหาเราว่ะ
เพิ่นเขียนเหมือนนั้นเขียนสามโตบ่สองโต
อืม
สอง
สอง
สองเนาะ
ค่ะ
เขียนแค่สี่หกหกสี่นั่นแหละ
โอ้ยถึกอีหลีแหละ
เต็มเต็มๆเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
สี่หกเต็มเต็มตรงตรงๆนะ
พี่น้อง มาหอดมาเติงแล้วเอ้ย
นี่แม่ได้อีหยังตัวนี้แม่แม่พันธุ์ละบ่
ตายิ้ม ตาหัว
แม่พันธุ์ละบ่นั่นอีหยังนั่นครับ
เฮ็ดเฮ็ด
เห็ดโอ้เราไปเก็บเห็ดหัวตะมา
บ่
มามาแล้วบ่เที่ยวหนึงนี่
เอามาช้ารอบนึง
ไม่
มาก็เศร้ารอบนึงเหรอครับ
แล้ว
หาหลายรอบแล้วบ่เห็นคนจักไปใส่ไม่ไปเก็บเห็ดบ่
มาตามหาอยู่นี่
บ่ได้อยู่จักหมู่ตื่นขึ้นได้ไปกับตาเลย
ตื่นขึ้นไปเลย
ขยันเนาะ
ตามหาตัวมิใช่ง่ายนะคะ FC เจ๊ตังมานี่มา
อืม
ไปตลอด
เช้ามาเย็นกว่าจะได้
อืม
เนาะ
ตั้งแต่ก็ไปนา
อืม
มาก็หาโมงหกโมงยังมา
อืม
ผู้เธอผีนอนหน้าบอกได้แตะกอนตรงๆเนาะแต่ว่างวดเมื่อกี้นี่เป็นเลขชอบมันบ่
น่ะ เราบอกแล้วว่าหันน่ะบ่ได้เอา
แน่
มันมันออกอัน
งวดใด
อันหาศูนย์นั่นเด้
โอ้ ค่ะบัดนี้งวดเมื่อกี้นี่เลขชอบสี่หกเนาะแม่
จ้า
อืม
เด็กมักคนละตัวเนาะ
งวด
เจ้าสิถืกหลายเนาะ
ฮะ
เจ้าถืกหลายบ่
หืม
นั่นนะว่าบ่ถืกจักบาท
แอดมินบ่ได้ซื้อเพราะว่ามีหน้าที่
แอดมินหาเลขซื้อ
ถ่ายให้ FC เบิ่ง
หาไปแบ่งปัน FC ค่ะแม่ส่วนมากค่ะ
อันเขาว่าเขาเห็นในอันเนี้ย
เอา
ค่ะ
ๆอืม
อันเราอยู่ร้อยเอ็ดเราเลยเอามาให้เว้ยถามมาเรื่อยๆถามมา
เขาเห็นอยู่ในคลิปบ่
สิแม่นก็จนมาหอดเรื่องเจ้าเฮ็ดได้
โอ้เรามาตามหาเลยบ่แม่
เราว่าอันเขาเห็นเนี่ยนั่นเราถือเลข
อ๋อ
เราก็เลยมาให้หาลอย
ค่ะ
อืม
เพิ่นว่าสิมา
โอ้ดีใจนำเนาะค่ะ
งวดนั้นจังสิมาอีกเด้อล่ะว่า
เพิ่นได้ตัวใดน้ำแม่ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้46นำนี่แหละ
ตัวเดียว
จ้า
อืม
คุณแม่เอาแห้งๆนะครับ เสียงดังฝน
เราว่าสิ
อืมบอกแม่บอกควายแท้งวดนี้ถึงเลขอะไร
โอ้ยมันบ่คอยเลยซ้ำนี่คือเก่า
เออ
เราถึกหลาย เราเลยบอกว่าดัง
แม่ก็มันเนาะค่ะเนาะ
จ้าเออ
ค่ะ ดีแล้วค่ะแม่
คือเว้ากอยแถวนี้ถึงได้
เอ้ยมันบ่คอย <laughs> คอยจังได้อีกหั่น
ว่า
งวดนี้ผันหรือยัง ผันแล้วบ่
พันแหละ
ผันจังไดครับ
พันแล้ว พันแล้วนั่น
อืมผันจังไดน้อยเนาะ
อ่างวดนี้พันแล้ว
ผันแล้วเด้
บอกว่าฝันแล้วแม่บอกว่าฝันแล้ว
เออ
เอา
เรื่องงวดนี้
หาก่อนบ่ผัน
งวดว่างหันบ่ได้พัน
เออหาเงินว่าผัน
ครับ
อืม
แม่บ่ได้พัน
งวดนี้
พันแล้วจังมันสิเขาบ่เขาเด้องวันนี้
เออ
เอาเขาคือเก่านั่นละ
ข่อยว่า 37ข่อยว่า
หือ
ผันจังไดครับ
พันยังไงสามเจ็ด
ผันแล้ว
บอกความผันให้ฟังแหน่
37พันเพิ่นว่าเพิ่นว่า
เอาละ
เจ้าถึกเลขอยู่บ่วางหันเพิ่นว่า
เออ
อืม
อืม
ถึกข่อยว่า
ครับ
จ้ะ
ถึกตัวใดถึก46ข่อยว่า
อืม
บาดทีนี้มันสิออกตัวนี้เด้อเพิ่นว่ามันสิออกตัวใดอัน37น่ะมันจะอยู่มันจะอยู่ข้างล่างเราอะ
อืม อืม
อืม
โอ้บ่แม่
มันจะอยู่ข้างล่างพร้อม
สามเจ็ดมันสิอยู่ข้างล่าง
ข้างล่าง
อหย่างก็แม่ย้ำจักหน่อยเนี่ย
อยู่ข้างล่างอยู่พร้อม
อันพันเพิ่นมาถามว่า เจ้าถือเลขบ่วางหันเพิ่นว่าถือข่อยว่า
ค่ะ
เจ้าถือตัวใดถือ46ข่อยว่า
อืม
อืม
บ้านนี้มันสิ3อัน37มันจะอยู่ข้างล่างล่ะว่ะ
อืม
ข่อยลงเมื่อบาน
โอ้ ค่ะ
อืม
เลยบ่ได้เลขบนเลย
เพิ่นบอกเพิ่นบอกตัวเดียวบ่
ได้แต่เลขล่าง
โอ้แม่โยงเม็ดเดียวได้นี่
เพิ่นบอกตัวเดียว
อืม
อืมเม็ดเดียวอีกแล้ว
อาญาได้นี่ อืมเม็ดเดียวอีก
เม็ดเดียวคือเก่า
ตัวเดียวเลย
แล้ว ไม่ต้องถามอีก
แม่ผู้ใดมาบอกย่าเฮาบอก
หญ้าเรายังบ่ทันมาต้นกล้วยเขาก็จะใหญ่ต้นกล้วยหมองเราอยู่น่ะมันล้มแล้วเดียว
ครับ
มันล้มมันก้นแล้วเพิ่นเอาเงินมาให้แถวอัน200อะเพิ่นว่าเอาเงินเพิ่นว่าย่าบ่ได้อยู่ได้ย่าสิเขาไปเขาพรรษาเพิ่นว่า
อืม
ต้นกล้วยก็เลยก้นเพิ่นว่า
โอ้ บ่ค่ะ
200นี่จับไว้แน่นๆเขาก็มาซื้อ200
อืม
เดี๋ยวมันออก20
โอ้ บ่ค่ะ
จ้า
อืม
ผู้นี้บ่ค่ะที่มาบอก มาถามเมื่อคืนมาเข้าฝัน
คือเก่าคือเก่าเราคือเก่าเราบ่ได้หนีจากข่อยนี่
โอ้ จ้ะ
เอาจดจดพี่น้องเป้ากันจด
เพิ่นบอกตัว
แล้ว
เร็ว
ผี
ใดก็แม่
เร็ว
นามาบอก
เพิ่นถามว่าเจ้าถูกเลขบ่ว่าหันถูกข่อยว่า
ครับ ครับ
ถูกตัวใดเพิ่นถามข่อยว่าถูกอัน46ข่อยว่า
ค่ะ
อืม
ว่าที่สิ37มันจะอยู่ข้างล่างล่ะว่าจัง
โอ
งวด้นี้
อยู่ข้างล่างพร้อม
จ้า
สามเจ็ดตัวเดียวนี่บ่
37ตัวเดียวเนี่ย
โอ้แขนแท้
สามเจ็ดเลขล่าง
กับเลขมักข่อยนั่น 16เด้อ
เอา นั่นเลขมากพร้อมเอา
โอ้เลขมักแม่นำ 16
อืมเลขมา
มีเลขมากพร้อม
เลขมักอัน
งวดว่าหันก็ถือเลขมาก
สิบหก
16
อืม
งวดนี้เลขผันสามเจ็ดเลขมากนั่นสิบหกเอาพี่น้องไปกลับเอาน้ำเด้อ
ที่เขาบ่เขาเลยว่ากันแต่เก่านั้น
ครับ
เราสิให้เราสิบ้าบ้าแล้วจังสิมาให้อีกเทื่อหนึงอยู่ในหั่น
อืม
อืม
แต่เก่าบ่แม่
จ้า
อืม แต่ตัวนี้เลาก็มาเข้าต่องวดเลยบ่ค่ะ เลามาเข้าฝันต่อเลยบ่
ถือเลขยามแลงกับพันเลยอะ
โอ้บ่ค่ะแม่
โอ้ถือเลขน้ำแรงผันเลย
จ้าก็เลยจุดไว้เลยอะ
ฝันต่อเลยเนาะ
พันต่อเลย
ค่ะ
FC เบิ่งไว้เลยครับเด้
ฝันต่องวดเลย
อแม่ยง เลขมัก
งวดนี้ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้บ่แม่
เพิ่นถาม
อ้อ
เพิ่นถามว่าถือเลขบ่วางหันถือข่อยว่า
เพิ่นถาม
อืม
ถือตัวใดเพิ่นถามว่าเพิ่นเลยว่าถือกัน
อืม
46บาทที่นี่นั่น37มันอยู่อยู่ข้างล่างแล้วว่ะเพิ่นก็เลยหกเมื่อเลยบาด
อืม
โอ้ รู้เมื่อเลย
หกเมื่อ
บอกตัวเดียวเลย
ครับตัวเดียว
ระบบ คันลาสิอันนี้นั่นเราบ่โดนดอกบาด
แล้วบอกบ่ลำลีลำไรเนาะบอกปึ๊บไปอาลาด
อืม
อยู่ไหนแม่อยู่นะ
เว้าง่ายเป็นวูบมาเลยบ่แม่
นั่นนะ
เป็นความ
อ๋อ
ผีนามาบอก
รู้สึกมาเลยบ่
อืม
มีนามาบอกแล้ว
คนเฒ่าเราเก่าผมเก่าผมเนี่ยใส่เสือมากะแลงเด้ใส่เสือเงินอยู่ในนี้ไหม
อืม อ๋อ
เงินตาเก่าตาแก่น่ะ เราสิเก่าผมขนสูงๆก็
ค่ะ
อืม
มวยผม
จ้า
เนาะ
โอ้แสดงว่าคนเก่าคนแก่เดะนี่มา
ผู้เฒ่าโบราณ
แต่กี้นั้นเราบ่บอกซื้อเขาเด้
บอกเนาะคนบ่ ครับ
เราถามแต่ซื้อผู้นี้นั่นเรารู้จัก
เอา
อืม
แต่ว่าซื้อผู้นี้บ่รู้จัก
จ้ะ
อืม
อ๋อ บ่
โดนไปโดนมาเจ้าคือบ่ถามเราว่าตอนทะเบียนรถถือทะเบียนรถไหม
เอาตอนนั้นเขาทะเบียนรถเนาะแม่
อืม
เออ
เนาะ
แต่ว่าได้ผู้มาทายทำมันทะเบียนตกออกน่ะเลขอยู่หันเด้อเราอ่ะ
โอ้ บ่แม่
อืม
อืม
มันเลยออกเลยบ่ตอนนั้น
มันเลยออกสองหนึ่ง
ออกอีหลี
มันออกสองหนึ่ง
บาท
อ๋
โอ้
งวดนั่นเนาะ
อ
ขนาดนั้นเลยบ่แม่
จ้า
เป็นใจดีเนาะครับนอกจากที่
เราก็มาสื่อสารให้รู้เลยเนาะค่ะเนาะ
นั่งตั้งมาเขาเลยถามว่าผัวเจ้าอยู่บ้านไหนข่อยว่า
อ่ะ เดี๋ยวก็โทษตัวเลข
อ่ะ
อ่าตัวเลขหน่อย
เลขตัวนี้เนาะแม่เนาะ
ขอขออีกสักรอบนะแม่เอ้าจุดส่งท้ายแล้ว
จ้า
เลขความฝัน
ยังบ่แมนแม่บอกว่าแม่ได้ยังขอว่าไงที่
สามเจ็ด
ที่หกแม่อิหยังขออ๋อเขาเขาพัน
โอ้โอ้อัน อันก็อันนั้นเพิ่นถามว่าผีถามอันนั้น
ครับ
ผีถามว่าถึกเลขบ่วางหันถึก
ครับ
อืม
ถึกตัวใดเพิ่นเลยตอบเพิ่นว่าอันสี่หก
อืม
เพิ่นก็เลยชวนคืนบาทนี้ว่าเนี่ยบาทนี้มันสิออกสามเจ็ดขางล่างเพิ่นว่า
ข้างล่างสาม
อ๋อสาม
ล่างสาม
เจ็ดข้าง
เจ็ดบอก
เจ็ด
ล่าง
ความว่าขางล่าง
ขางล่างได้เพิ่นว่า
สามเจ็ดข้างล่าง
อันอันสิบหกอันนี้ข่อยมักเด้ออัน
เลข
ข่อยว่าสิซื้อ
โอ้สิบ
เลขที่แม่ชอบคือเลขอะไรนะ
สิบหก
เด็กมากบอก
หนึ่งหก
สิบหก
จ้าจ้า
เอาแม่นที่บอกแม่เบิ่ง
เอามา
อ่า
เลยดู
นี่เนาะ
ฮะจด
เรื่อง
แม่เนาะ
ให้แล้ว
นี้เนาะ
เออ นี่ล่ะ
นี่ละของ
อ่
ชอบ
มักแล้วแม่ยิ้ม
านี่ละ
เออ
แล้วบัดเทื่อนี้อ่ะ
ตัวนี้ละ
มักแต่ห้อยยิ้มนี่แหละ
อ่าต่ำๆครับ
ตัวนี้ละแม่ว่า
เอาลงแน่บ่เห็นไหนแม่
ต่ำๆจังหน่อยมันบังหน้าครับ
อ้าวอ้าว
แม่ลงอีกแม่
เอาทั้งพี่ก่อนเด้อแม่เด้อทั้งพี่
ลงอีก
เอาเห็นรอยยิ้ม
ก่อน
อ่าให้เห็นรอยยิ้ม
นะเอานะ
โอ้ยได้
เอาแม่ทั้งพี่เด้อทั้งทั้งพี่ก่อน
แม่ยงอารมณ์ดีเด้อค่ะ
เลขแม่ยงนะคะ ผีนาสาม
อ่าค่อยๆอวยไปครับ
อ่าพี่น้องตัวเลขมีแค่นี้นะครับ
เจ็ดและหนึ่งหกนะคะ FC
ตัวเลขมีแค่นี้นะครับ
เป็นแม่เอาลงอีกนะครับ
ของแม่ยงนะครับงวดที่
เอา
อ่ะ
แล้ว
เอาตัวเลขลงอีกเนี่ยครับ
สี่หก
เอาไว้อยู่ใต้ค้างนี่
ลงลงอีกจักหน่อยครับลงอีกจักหน่อย
โอเค
เอาได้แต่ละบาท
เออ
ให้ FC เห็นหน้าแน่
นี่
เห็นเสียเห็นหน้าไหมเนาะ
โอ้ยอยากเห็นต่อ
เริ่ม
อืม
อ๋อ
ยาไก่จะมาฮอดแล้วครับ
อ่ะขอบคุณ
อืม
อ่ะ
ตัวเลข
คุณแม่
อ่ะ
ของแม่ยงนะคะ
ยงนะครับส่วน
ฮอดอยู่แล้ว
FC แคปหน้า
ตัวเลขก็
นะครับ
จอนะคะแม่ยงผีนาสามเจ็ดแล้วก็หนึ่ง
คือสามเจ็ด หนึ่งหกสามเจ็ด
สามเจ็ด
หกนะคะอย่าลืมไปกลับเด้อ
นะคร
ผีนาบอก
พี่น้อง
ับ
นะครับ
เป็น
แต่ใจไม่ยงมัก
ส่วนหนึ่งหก
แนวทางนะค
หนึ่งหก
แม่ยงชอบ
ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ